สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ 5 วิธีเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนคิดบวกนะครับ 1. โฟกัสเรื่องที่ดีๆเข้าไว้ ชีวิตของคนเราทุกคนก็ต้องมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่แย่เข้ามาให้ได้พบเจอสลับกันไป คงไม่มีใครที่จะมีความสุขสบายใจได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีใครที่จะทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามัวแต่ไปใส่ใจกับเรื่องที่ไม่ดี นอกจากจะทำให้เราเครียดแล้ว ยังทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความทุกข์ ความสุขในการใช้ชีวิตก็จะลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นควรโฟกัสกับเรื่องที่ดีๆเข้าไว้ ความสุขในชีวิตจะได้ไม่ลดลง 2. คิดว่าเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาเป็นแค่อดีต เรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามาจงคิดว่ามันเป็นบททดสอบหรือว่า challenge หนึ่งที่ท้าทายเรา เราจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้ ถ้าใครที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆอยู่ในตอนนี้ ให้บอกกับตัวเองว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นแค่อดีต เดี๋ยวมันก็ผ่านไป 3. นำข้อผิดพลาดมาเป็นบทเรียน แน่นอนว่าคนเราทุกคนไม่มีใครที่ไม่เคยไม่พลาด ไม่มีใครทำทุกอย่างถูกต้องไปหมด แต่เมื่อต้องเจอความผิดพลาด แทนที่จะมัวจมปักอยู่กับความผิดพลาด เราควรใช้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นบทเรียนให้กับตัวเอง เพื่อให้ไม่ผิดพลาดซ้ำจะมีประโยชน์มากกว่า 4. อยู่ท่ามกลางคนคิดบวก แต่ละวันเราพบเจอผู้คนมากมายในสังคม เราควรออกห่างจากผู้คนที่คิดลบ เพราะว่าจะทำให้ความสุขในชีวิตของเราลดลง เราควรจะพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวก เพราะว่าการที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดีๆ ย่อมมีประโยชน์มากกว่า นอกจากจะทำให้สนุกสนานเพลิดเพลินแล้ว ยังทำให้เราซึมซับพลังบวกจากคนเหล่านั้นได้อีกด้วย 5. ให้กำลังใจตัวเอง เมื่อรู้สึกท้อหรือหมดกำลังใจ ทุกคนก็อยากที่จะได้กำลังใจจากใครสักคน แต่ว่าไม่มีใครหรอกที่จะให้กำลังใจเราไปได้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเราควรที่จะให้กำลังใจตัวเอง ชื่นชมและให้กำลังใจตัวเอง มองโลกในแง่บวก แล้วชีวิตจะมีแต่ความสุข โดยไม่ต้องรอคอยกำลังใจจากใคร ผม ฟลุค วชรมงคล